3ตัวชุดเดียวครับ1กันยาครับให้5ครับให้3 5 6เลขออก356บนตรงๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่8กันยายน2568ครับมื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะชุด3ตัวครับผมเนาะเม็ดเดียวครับบนอย่างเดียวนะครับ เลขชุดนี้ก็ถือว่าน้อยคู่มากครับผมเนาะน่าติดตามมากครับ วันที่16สิงหานะครับเลขชุดนี้นะครับ บนชุดเดียวนะครับให้6ครับให้8 6 5เลขออก8 6 5ตรงๆนะครับ แล้วก็1กันยานะครับ1กันยาให้5ครับให้3 5 6เข้าที่3 5 6
จ้า
ตรงๆครับ
ขอบคุณมากนะคะ ขอให้น้องหายไว
มี FC ใจดีส่งมาให้ครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์ครับ แม่น้องกำแพงทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ เขียนงานเขียนลาวเขียนฮานอยอยู่ค่ะ
ก็ใส่เสียกันเน่า
อบผิว
โอ้ยงึดหลายนี่ครับผมเนาะ อากาศร้อนมาตั้งใส่เสียกันเน่า นี่ครับ
ใส่แล้วมันเย็นได้ล่ะ
แมนบ่
ปกปิดหุ่นมาเป็นหยัง มันอ้วนแห้ง
อ้วนแห้ง งึดหลายครับผมเนาะนี่ครับเพิ่นว่าอ้วนแห้งครับ
แมนแมนแมน ปกปิดหน้าท้องค่ะ <laughs> ปล่อยหลายก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้
คือว่าช่องจอคือว่าเลขเขาช่องใครก็ ของอะไรนะ
พ่อมาดูเลขเด็ด
ตัวใดก็เพิ่นให้มานะ
อ๋ออัน เพิ่นให้มาหาตัวเดียวบนเด่นบน ลองกันล่างเด่นบนกันล่าง แล้วเพิ่นให้มา มีอัน ชุดสามตัวบนสองชุดเนาะให้853กับ653
853กับ 653
แม่น เลขออกโต๊ดเนาะได้โต๊ดแม่น
356แมนเขาโตด
เพิ่นเน้นหาสามตัวเดียวเม็ดเดียว353มันไปออกทางหน้าเนาะเสียดาย 35
แมนมันออก 356เสียดายมาก
มั่นใจแห้งเพิ่นว่า35นี่ล่ะเพิ่นว่ามันบ่คิดว่าอันเลขมันสิออกตัวเก่าเนาะเพิ่นก็เอาตัวนี้ให้ตัว
มาแล้วแม่ค้าลอตเตอรี่นะ
<laughs> มาแล้วบ่มีเงินซื้อแล้วล่ะ
นี่ครับแม่ค้าคนสวยมาแล้วแม่ค้าคนสวย
บ่มีเงินซื้อแล้วล่ะ เลขอาจารย์สวัยเด้อผู้ใดมีตัวเลขวิ่งเลขอันเลขวิ่งแม่นๆเอามาจับใส่เด้อ
แม่ค้า อีหยัง
งวดที่แล้วมานำกันเพิ่นให้มา456เลขมา56
อ๋อเฮ456 เลขออก356
แม่น แม่นงวดนั้นให้345เนาะเลขออกอิหยังก็ 3 4 3 4 5 3 มันเข้ามาตั้งแต่2
324บ่ 345
3 4จนฮอดเท่าซุมื้อนี้ยังบ่อันนั้นอยู่เลขเพิ่นน่ะ3ซื้อเลขไม่ติด3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยเด้
อ๋อ งวดนี้น่ะตัวไหนอ่ะ
งวดนี้ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ยังไม่ได้เหรอ ไหนดูก่อนสิ เดี๋ยวค่อยพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาเบิ่งเลขชุดนี้ครับผมนี่ครับ เลขชุดนี้นะครับชุด3ตัว ครับผมนี่ครับชุด3ตัวครับเม็ดเดียวครับผมเนาะ
งวดนี้ก็นี่ งวดนี้ก็เลขมา3 4 5คือกันเลขติด3ตัวเนาะ
3 4 5เหรอ
แม่นนี่3ตัวนี้ผู้ใดมีวิ่งรูดแม่นๆเอามาจับใส่เด้อ นี่ค่ะ
แมนบอ
แม่น3 4 5 3ตัวนี้บางเทื่อก็มานำกันบ่อยๆ คืออันงวดอัน2
อ๋อ
3 4หันแม่นบ่
แมน
มานำกัน3ตัวเลยทั้งบนทั้งล่างพร้อม
ออก ออก3 3 2 4มั้ง
แม่นแล้วก็ล่างออกหยังก็
ล่าง26
แม่น
งวดที่แล้วออก3 5 6ให้มา4 5 6เด้
แม่นให้มา4 5 6
งวดนี้3 4 5
งวดนี้3 4 5
อ๋อ งวดนี้3 4 5
เพิ่นว่า 4อาจจะติดล่างเพิ่นว่า3กับ5อาจจะมาบนเพิ่นว่า ก็บ่รู้
ได้จับคู่จะได้เนี่ย
เพิ่นจับคู่ให้หลายคู่อยู่เพราะว่ามันมีเลขติดแหมเลขติดเพิ่นจับให้เต็มแล้วบัดนั้นโค้งสุดท้ายเพิ่นจะเน้นให้
คือหลายคู่แท้ อ๋อ
เพิ่นจะจับเต็มอันตามเลขติดมาเลย
จับคู่เขาบ่อยบ่จับคู่นะ
เขาบางเทื่อมาบนมาล่างคันเต็มแบบนี้นะ
อ๋อ
คืองวดนั้นมาบนมาล่าง2งวดติดต่อกันเลย
แม่นบ่
แม่น
นี่ครับ
งวดที่แล้วเพิ่นอันจับคู่ให้กับเขาอยู่เขาแค่บนเพิ่นให้มาเพิ่นจับคู่ให้มา5 6ก็ออก5 6บนแต่ว่าเป็นชุดรอง
นี่ครับ ชุดล่องเอานี่ครับเบิ่งเอาครับผมเนาะของอาจารย์ไสวนะครับผมเนาะ
นะคะแม่น
นี่ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อ
3ตัวนี้อย่าบ่พลาดจักงวดเด้อปี68หลุดแค่2งวด
แม่นบ่
แม่น
เอานี่ครับผมเนาะเพื่อ FC ทางช่องชื่นชอบครับผมนี่ครับ
มา แม่นแม่นนี่3ตัวนี้เด้อค่ะ
ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อครับผม
งวดนี้เพิ่นว่าเลขซ้นกัน4สูตรเนาะซ้นกันที่4สูตรก็คือ3กับ 4แม่น
3กับ 4งวดนี้
แม่น
นี่ครับเอาโอเค นี่ครับแม่ค้าคนสวยมาขายแล้ว ลอตเตอรี่มาขายแล้ว ไหนเอ่ยนี่ครับสองยายกำลังกินข้าวอยู่ สองยายกำลังกินข้าว นี่ครับ เลขชุดนี้ครับผมเนาะมี FC ใจดีส่งมาให้ครับผมนี่ครับเลขชุดนี้นะครับ1กันยาครับผมเนาะ ให้5ให้3 5 6เข้าตรงๆนะครับ แล้วก็16สิงหาครับให้6มาครับผมเนาะให้8 5 6ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเข้าชุด3ตัวมา2งวดติดต่อกันแล้วก็ถือว่าเลขน้อยคู่ครับผมเนาะเป็นที่น่าติดตามอยู่ครับผมนี่ครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับงวดนี้ครับ3ตัวชุดเดียวเม็ดเดียววัดใจนะครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับให้9ครับให้8 9 4นะครับให้9ครับให้8 9 4นะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ วันนี้วันที่8แล้ววันนี้นะ วันนี้วันที่8แล้ว มาเขียนให้ก่อนดีกว่า มาเลยจับให้หน่อยนะ แป๊บหนึ่ง ปากกาแดงมา เม็ดเดียววัดใจ จับไว้ให้หน่อย ดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง16 สิงหาให้6ให้8 6 5แล้วก็1 กันยาให้5ให้3 5 6นี่ครับ ลงวันที่ก่อนอันนี้วันที่ 16/8 เนาะ
ทับ9
ทับ8ตัวทับ6
ทับ8กันยาสิทับ8
8เอ้ากันยาตรงไหนตัวงวด16กัน 16 สิงหาแหม
อ๋อ อ๋อ
อันหนึ่งกันยา
อ๋อ
งวดนี้ดูซิ วันนี้งวดที่แล้ว
ซื้อตามกันนะถ้าซื้อตามสิบ่หลุดบ่
894งวดนี้นะ
โอ้ยงวดที่แล้ว
งามได้เลขตัวนี้เนาะ
งามงาม
ให้ 8 มา
สิซื้อไว้อยู่ดอก
ให้8
ตามมาตลอดเลยเลข94นี่นะ
9 4ครับผมเนาะรอผลนะครับรอผล นี่ครับ วันที่
อ๋อแล้วก็สิไปเบิ่งลอตเตอรี่ไว้กันนะจักใบกัน
16/9/68นี่ครับผม อ่ะโอเค นี่ครับผมเนาะ
อย่าบอกเด้อว่าแม่น้องคำแพงสิซื้อตามแล้วสิหลุด
นี่ครับ
มักเด้อนั่นน่ะมักตลอดเลยเลข 94
894 นะครับงวดนี้ครับชุดเม็ดเดียววัดใจนะครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมนี่ครับ ให้6ให้8 6 5ตรงๆครับ16 สิงหาครับ ให้5ครับให้3 5 6นะครับผมเนาะ1 กันยาครับงวดนี้นะครับให้8 8 9 4เม็ดเดียวครับชุดเม็ดเดียววัดใจนะครับ นี่เด้ครับมันหมานเนาะกับเจ้า เลขบนหลายตัวพร้อมนี่
แม่น
นี่ครับ865แล้วก็มา563แล้วก็มา894นะครับ894ตัวเดียวเลยบนหลายตัว
894
นี่ครับ เอาแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับ894เม็ดเดียวเด้องวดนี้นะครับ โอเคครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ